สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับเข้าสู่ร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับการอัปเดตของสวยๆเช่นเดิมเลยนะครับสำหรับวันนี้จะมีอะไรบ้างเหมือนเดิมนะครับ ก่อนไปรับชมเนี่ยฝากพี่ๆกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้กำลังใจกันละกันด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ถ้าเป็นคนชอบเครื่องประดับงานเก่างานมือสองนะครับขอเชิญชวนเลยให้พี่ๆกดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีของอัปเดตใหม่ๆ ได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับ และถ้าถูกใจชิ้นไหนนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ 2 ช่องทางด้วยกันเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือช่องทางแรก @boonpitak @boonpitak แล้วก็ช่องทางที่ 2 นะครับ 081-628-9156 ครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมของสวยๆ พร้อมๆกันเลยครับ ต่างหูช่อมะกอกเพชรประดับทับทิมสยามนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมสยามเจรไนรูปทรงมาคี ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 20 ตังแบ่งเป็นเพชร 2 เม็ดรวม 10 ตังเพชร 6 เม็ดรวม 10 ตังน้ำหนักรวม 4.66 กรัม ราคาขายเพียง 22,900 บาท งานสวยหวานน่ารักมากๆเลยนะครับ ราคาเบาๆ แต่ชิ้นงานเนี่ยได้หน้าใหญ่ใส่แล้วไม่จมไม่กลืนไปกับติ่งหูแน่นอนครับ ชิ้นงานมีความน่าซื้อด้วยดีไซน์แบบเรียบหรูน่ารักนะครับ ใส่ง่ายๆ ใช้งานได้จริงกับหลายๆโอกาส และก็ได้ทับทิมสยามอีกด้วย เห็นขนาดไหมครับ ขนาดหน้ากว้างเนี่ยเห็นชัดสวยกำลังดี พอเหมาะพอเจาะกับหลายๆกิจกรรม CF ได้เลยครับ แหวนทับทิมพม่าดิบ เรือนเพชรดอกบัว งานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเม็ดยอดนะครับ จะเป็นทับทิมพม่าดิบ ประดับเพชร 46 เม็ดรวม 1.82 กะรัต น้ำหนักรวม 7.63 กรัม ขนาด 57 ราคาขายเพียง 55,900 บาท งานสวยนะครับ ตัวเรือนสวยมาก ตัวเรือนจะเป็นตัวเรือนเก่ารูปทรงดอกบัวฉัตรประดับด้วยเพชรนะฮะ ไล่เรียงขนาดกันไปทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ เพชรสวยนะครับ เพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อย แล้วก็ได้ทับทิมพม่าเป็นพลอยดิบอีกด้วยครับ ทับทิมพม่าสีชมพูหวานนะครับ จะมีเนื้อพลอยนะครับตามธรรมชาติอยู่บนพื้นผิว เพราะว่าเป็นพลอยดิบ ได้แหวนสวย หน้ากว้าง ใส่แล้วสวยฉ่ำในทุกๆโอกาสเลยครับ แหวนเพชรดอกไม้ไขว้นะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ 96 ตังค์นะครับ แบ่งเป็นเพชรมาคี 2 เม็ดรวม 20 ตังค์แล้วก็เพชรเหลี่ยมชัปเปอร์นะครับอีก 16 เม็ดรวม 32 ตังค์เพชร 54 เม็ดรวม 44 ตังค์น้ำหนักรวม 4.55 กรัม ขนาด 52 ราคาขายเพียง 25,900 บาท สวยงามนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ใส่ง่ายราคาเบามากนะครับ ชิ้นงานเนี่ยทำเป็นดอกไม้นำมาไขว้กันโดยที่ใช้เพชรรูปทรงต่างๆมาประดิษฐ์ประดอยนะครับทำให้ชิ้นงานเนี่ยดูมีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น ขนาดหน้ากว้างกำลังสวยเพชรขาวเล่นไฟใช้ได้ตำหนิน้อย CF ได้เลยนะครับ ต่างหูดอกไม้ 3 สีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยนะครับทับทิมพม่าเขียวสองจันและโกเมนสีเหลือง ประดับเพชร 22 เม็ดรวม 22 ตัง น้ำหนักรวม 10.46 กรัมนะครับ ราคาขายเพียง 39,900 บาท ได้ต่างหูคู่ใหญ่นะครับ แล้วก็พลอยสวยจริงๆเลย ตัวพลอยนะครับ สีสันสะดุดตานะครับ แล้วก็ดูหวานละมุนกับตัวเรือนที่เป็นเรือนพุ่มดอกไม้แบบนี้ครับ ในส่วนของใบไม้จะประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟนะครับ ได้หน้ากว้างที่ใส่แล้วนะครับ ดูเด่นแล้วก็สะดุดตามากๆ เวลาใส่ขึ้นหูนะครับ ต่างหูคู่นี้ได้คู่ใหญ่ก็จะทำให้พี่ๆเนี่ยดูเฉิดฉายแล้วก็โดดเด่นมากๆเมื่อหยิบใช้เวลาออกงาน CF ได้เลยครับ ต่างหูเพชรเดี่ยวนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาวประดับด้วยเพชร 2 เม็ดนะครับ รวม 80 ตังค์หรือตกเม็ดละ 40 ตังค์นะครับ น้ำของเพชรเนี่ยอยู่ที่ประมาณน้ำ 93 นะครับ ข้างในก็จะ VS ถึง SI น้ำหนักรวม 2.73 กรัม ราคาขายส่งต่อเบามากๆเพียง 45,900 บาท ราคาดีได้เพชรเม็ดใหญ่เม็ดละ 40 ตังค์ ในส่วนของเพชรนะครับ ของจริงเนี่ย นวลเล็กน้อยนะครับ เล่นไฟใช้ได้เลย ข้างในนะครับมีตำหนิจุดบ้าง โดยรวมของชิ้นงานเกินราคากับขนาดของเพชรที่ได้ถึงเม็ดละ 40 ตังค์ พี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบงานเรียบๆ เน้นการใส่ ต่างหูนะครับ ที่ใส่ทำงานได้ คู่นี้ 40 ตังค์คุ้มแสนคุ้มกับราคา 40,000 กว่าบาท ได้หน้าใหญ่แล้วก็งานสภาพสวย CF ได้เลยครับ ต่างหูลงยาหัวใจเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ลงยา ประดับด้วยเพชร 40 เม็ดรวม 86 ตังค์น้ำหนักรวม 5.56 กรัม ราคาขายเพียง 25,900 บาท สวยแล้วก็ราคาดีมากๆเลยครับ ชิ้นงานนะครับมาในราคาสุดคุ้มแล้วก็ตัวเรือนไม่ธรรมดาเลยทำเป็นโล่เพชรนะครับ โดยที่ในส่วนของตัวเรือนทองมีการฉลุลวดลายพันพฤกษาโดยรอบ แล้วก็ในส่วนของเพชรตรงกลางที่ทำขึ้นรูปเป็นหัวใจเนี่ยเพชรสวย เพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับ ขนาดหน้ากว้างก็เห็นชัดแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ใส่ขึ้นหูเห็นชัดแล้วก็โดดเด่นมากๆ ไม่น่าเชื่อว่ามาในราคาที่เบา เป็นของขวัญให้กับพี่ๆ เป็นของพี่ CF เลยครับ แหวนหยกพม่าเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยหยกพม่า เจได Type A นะครับ แล้วก็ประดับเพชร 10 เม็ดรวม 60 ตังค์น้ำหนักรวม 7.78 กรัม ขนาด 58 ราคาขายเพียง 35,900 บาท สวยมากแล้วก็คุ้มค่านะครับ คุ้มจริงๆสำหรับแหวนวงนี้ พี่ๆผู้ชายนะครับ ถ้ากำลังอยากได้แหวนสักวงหนึ่งนะครับ แบบเรียบๆ เน้นการใช้งานแบบใส่ทำงานได้นะครับ ใส่ออกงานไปสังสรรค์กับเพื่อนได้ แหวนเพชรหยกนะครับ วงนี้ตอบโจทย์ในทุกๆอนูนะครับ ของความสวยงามของแหวนเลย ชิ้นงานเนี่ยประดับด้วยหยกพม่าเฉดสีเข้มแบบนี้เลย เป็นหยกเจได Type A นะครับ แล้วก็ด้านข้าง ประดับเพชรขาวเล่นไฟมาในตัวเรือนเรียบหรูใส่แล้วหล่อแน่นอน CF เลยครับ เข็มกลัดโอปอลประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ในส่วนของทองเนี่ยก็จะเป็นทองคำ 9K แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนซึ่งเป็นเงิน ประดับเม็ดยอดนะครับด้วยโอปอลเอธิโอเปียเม็ดใหญ่มหึมามากๆเลยถึง 20 กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรนะครับ จะเป็นเพชรเกสรแล้วก็เพชรกุหลาบ รวมทั้งชิ้นอยู่ที่ประมาณ 2.47 กะรัต น้ำหนักรวม 18.43 กรัมนะครับ ราคาขายสุดคุ้มมากๆ เพียง 48,500 บาท สวยงามกระจ่างใสนะครับ แล้วก็แวววาวด้วยโอปอลเม็ดใหญ่ พี่ๆดูโอปอลดูสีดูเหลือบนะครับ มีเสน่ห์มากๆเลย และยิ่งได้ตัวเรือนที่มีดีไซน์ดูวินเทจ ชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับ เกินต้านจริงๆ เมื่อหยิบมาใช้งานรับรองเลยว่า โดดเด่นแน่นอนแค่โอปอลก็คุ้มแล้ว CF เลยครับ แหวนเพชรกะรัตแถวนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรนะฮะ 3 เม็ดรวม 3.07 กะรัต หรือตกเม็ดละกะรัตนิดๆนะครับ น้ำของเพชรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 91-92 VS นะครับ แล้วก็น้ำหนักรวมอยู่ที่ 6.84 กรัม ขนาด 52 ราคาขาย 179,900 บาท คุ้มแสนคุ้มย้ำอีกทีเลยนะครับว่าได้เพชรไซส์ 1 กะรัต อันนี้กะรัตนิดๆด้วยนะครับ เรียงเป็นแถว เพชรน้ำ 9192 ก็จะออกนวลบ้างข้างในตำหนิน้อยมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคาถูกคุ้มมากๆ ถ้าพี่ๆนะครับ ต้องการแหวนเพชรไซส์กะรัตที่น้ำขาวมากๆนะครับ แล้วก็เล่นไฟแบบตำหนิน้อยๆ งานใหม่เนี่ยชิ้นนี้ก็ต้องมีนะครับ 400,000 กว่าถึง 500,000 กว่าขึ้นไป อันนี้แบบราคาถูกๆเลยนะครับ อันเนี้ย ได้ไซส์กะรัตในราคาเบาๆ ของจริงนะครับก็คือเล่นไฟมาก เพชรออกนวลบ้างนะครับ เป็นสีเฉดสีแบบนี้ ความเล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ คุ้มแสนคุ้มกับไซส์กะรัตเรียงเป็นแถว CF ได้เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ในทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าพี่ๆที่สั่งซื้อนะครับCF ผ่านทางบ้านนะครับ แล้วก็พี่ๆที่มา รับชมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้าน หน้าร้านของเรานะครับ เปิด 2 วันด้วยกันนะครับ ก็คือวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งอยู่ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 นะครับ เปิดตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ ถ้าสะดวกว่างมีเวลาก็มาเที่ยวมาเยี่ยมชมกันที่หน้าร้านได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้นกับนิกขอลาไปก่อน พบกับของสวยๆ งานดีๆนะครับ เป็นงานมือสองทุกชิ้นพร้อมใช้งานแล้วก็มีใบรับประกันจากทางร้านให้ด้วย เราพบกันนะครับ บ๊ายบาย